อะไรอยู่วันนี้ เอ้ยมีอะไรพี่มีอะไรพี่
พี่เป็นอะไรพนัน พี่อยากกินมะม่วงดอง
จัดไปครับ
มันเอาไว้
มะม่วงนะพี่เบนซ์อยากกินนะครับพี่เบนซ์อยากกินมะม่วงดองนะครับจัดไปนะครับผม มะม่วงดองสูตรไบรอั้น นี่เป็นไงบ้างครับ โอ้โหนี่ครับพี่เบนซ์นะครับ เป็นไงบ้างครับ เป็นไงครับพี่ ได้ไหมครับอีกสักคำลองอีกสักคำดูครับลองอีกสักคำดูเพื่อความมั่นใจนะครับว่าจะอร่อยแค่ไหน ได้ไหมครับได้ไหมไม่น้อยนะครับไม่น้อยมะม่วงดองสูตรไบรอั้นนะครับมาดูนะ
อืม
จิ้มน้ำจิ้ม
มาเด้อค่ะมากินบักม่วงดองสูตรไบรอั้นปมปมคำปมปม
ไหนมาครับได้ไหมครับ
อร่อยดีค่ะ
นี่นะครับ พ่อใหญ่คำครับพ่อใหญ่คำมะม่วงดองสูตรไบรอั้นครับ ลองดูครับลองดู นี่
อ่า
เป็นไงครับเป็นไง เป็นยังไงครับ
พอดีพอดี
พอดีโอ้โห เอาแบบคำโตๆเลยนะครับคำโตๆเลย น้ำจิ้มสูตรเด็ด พริกเกลือสูตรเด็ดนะครับโอ้โห
นั่นอัน
ไอ้ คำผม เย้